สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปิดใช้ระบบไฟจอดในรถ BMW นะครับ ซึ่งระบบนี้จะมีอยู่ในรถ BM แทบจะทุกรุ่นทุกคันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่เคยใช้งานมันมาก่อน ซึ่งมันเป็นระบบที่ค่อนข้างจะดี มีความปลอดภัย เนี่ยฮะสังเกตนะครับที่ก้านไฟเลี้ยว มันจะไม่ได้มีแค่ไฟเลี้ยวขวาไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ มันยังมีสัญลักษณ์ตัวนี้ มันย่อมาจาก parking สมมุติว่าในกรณีที่เราจอดชิดซ้าย ในซอยที่มันมืดๆหน่อย เราก็ต้องเปิดไฟทางฝั่งขวาไว้ เพราะไอ้ฝั่งขวาเนี่ยมันจะยื่นเข้าไปในถนน รถวิ่งไปวิ่งมาจะได้เห็นว่ามีรถจอดอยู่ วิธีการเปิดไฟฝั่งขวา ให้เราโยกก้านไฟเลี้ยวนี่แหละ โยกไปทางขวา โยกขึ้นนะฮะ ค้างไว้ ต้องค้างไว้ประมาณ1วินะฮะ เพราะถ้าเกิดเราโยกแล้วปล่อยเนี่ยมันจะไม่มีผลอะไร ผมลองโยกค้างดูนะครับ เห็นไหม ระบบมันทำงานแล้ว Parking Light on Show ไปดู นี่ฮะ ไฟหน้าขวา มันจะติด มันเป็นไฟหรี่ฮะที่ติด เพราะมันไม่จำเป็นต้องใช้ไฟใหญ่ฮะ แค่นี้ก็สว่างแล้ว แล้วก็ไฟท้ายเหมือนกัน ฝั่งขวาเขาจะติดแค่ฝั่งเดียว ในกรณีที่เราจอดชิดซ้าย ถ้าเกิดเราจอดชิดขวา เราก็ต้องเปิดไฟจอดทางด้านซ้ายเนี่ย ให้มันติด วิธีการเปิดก็เหมือนกันฮะ โยกลงค้างไว้1วิ เท่านั้นเองครับไปดูเนี่ยฮะทางขวาดับไปแล้ว มาติดฝั่งซ้ายแทน นี่ครับ ไฟท้ายก็เหมือนกัน มันก็จะติดฝั่งซ้ายแค่ฝั่งเดียว ส่วนวิธีการยกเลิก เราก็กดซ้ำ สมมติว่าตอนนี้ฝั่งซ้ายมันติดอยู่ เราก็กดซ้ำอีกทีหนึ่งปึ๊บ เท่านี้เองครับ มันก็จะดับละ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เวลาจอดในที่มืดๆก็เปิดไฟจอดทิ้งไว้สักนิดนึงเพื่อความปลอดภัยครับผม ขอบคุณครับ